สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามีห่อหมกอ่องออหมูนะครับ แล้วก็มีน้ำพริก
ใช่ อ่อง
อ่องนะครับผม
ใช่แล้ว
กินกับข้าวเหนียวครับ
ใช่
คนละกระติบกับนนท์นะโชว์หน่อยสิ
นี
นี่
ผมลองอันนี้
<laughs> นนท์นะต้องกินจะได้หัวดีๆรู้ไหม
นี่โอ้หลักๆหัวดีแล้ว
ปีกไก่นี้ไม่ต้องมาเลยก็ได้นะวันนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาสองอย่างนี้ก็นัวแล้วว่า
<laughs> เผ็ดเลยอ่ะอันนี้แบบเผ็ดเลยอ่ะเผ็ดแซ่บเลยอ่ะ พี่เกม
จิ้มเอาคำใหญ่
ใจเย็นๆเลย <laughs> มันคุยไม่ขึ้นอ่ะ
ๆมีเต็มถ้วยคำใหญ่ๆเลย นั่นแหละ
โอ้อันนี้ใหญ่ไป
ไปใส่ไปเลย มีเยอะแยะ
มันมาก
รสชาติโอเคเลย มานี่เลยต้นหอม
เดี๋ยวไก่น้อยใจพี่เกม น้อยจักน้อย
เอาเลยเอาเลย คุณผู้ชมก็หาข้าวหาปลามากินด้วยกันนะครับผมในเที่ยงแบบนี้นะ สุดครับผม
ไก่ก็อร่อย
เอาไก่มาให้เด็กกินคุณผู้ชม เด็กกินเผ็ดไม่ได้
ได้ มันมีข้าวเหนียวไง
มีคุณผู้ชมท่านใดเคยกินมั่งครับผมหมกอ่องออหมู อย่างอร่อยเลยนะหมกแบบทางเหนือเลยเนี่ย
มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่เกมเครื่องมันเหรอ ที่ใส่แล้วแบบว่ามันทำให้แบบ เข้าลงตัว
แต่ใครใบมะกรูดไอ อะไรอะเต็มเลยเนี่ย
ปั่นเนาะใส่
เนี่ย น้ำพริกอ่องอร่อยอ่ะ
มันเผ็ดแซ่บดี เป็นน้ำพริกไปเลย
กรอบไหมล่ะไม่กรอบแล้ว
กรอบ
เนาะ
กรอบเลย แป้งยังกรอบอยู่ นี่พี่เกมกัดไปเหรอ
ไม่ได้กัดมันหลุด
ใช่เหรอ
กัดไปเถอะ
อ๋อไม่ได้กัด ชอบอะ มันนัว เขาเรียกรสชาติมันนัวนะ
โทษทีข้าวเหนียวจะหมดแล้ว
อืม
<laughs> คุณผู้ชม
อืม วันนี้เกมกินเร็วกว่าผม
ครึ่งกิโลข้าวเหนียวห่อใบตองอ่ะเหมือนมันมีน้อยเดียวนะ ไอเราแบบซื้อแบบไอที่ไม่ได้ห่อใบตองอ่ะที่เขาจกมาจากไอกระติกเลยอ่ะมันได้เยอะ
ดักใบตอง ใส่ใบตองเยอะเปล่าหนักใบตอง
สามชั้นอ่ะ
หนักใบตองงั้นนะ
หมดเลย ไหลไปข้างล่างหมดเลย บรรยากาศเริ่มร้อนแล้วคุณผู้ชม เหงื่อเริ่มไหลแล้วครับผม หน้าหนาวนี่ ไม่มีเหงื่อเนาะ
ใช่
ร้อนปุ๊บรู้เลยเหงื่อเริ่มไหล
หน้าหนาวบ่นอยากได้ร้อนๆหน้าร้อนอยากได้หนาวอย่างนี้นะ แต่ผมว่ามันดีนะผมชอบเวลาเหงื่อออกเยอะ
เหนียวตัว
ๆคุณผู้ชม
เหม็นสาบด้วย เหงื่อออก
ไม่เหม็นหรอกโคลงโคลนข่าวกัน ฮะ
อะไร มีกระตุกมีกระตุก
<laughs> ใจตรงกัน จะคุยพร้อมกันไง
นี่ไง
ผมเจอก้อนพี่เกม ก้อนใหญ่เลย กับน้ำพริกอ่ะ
หม้อขนาด นี่
ข้าวมั่ง อยากกินเปล่า
ข้าวจะหมดแล้ว
<laughs> เอาเนื้อ
มันจนแบบ ฝืดคอ ไม่หนองออหมูเนี่ย
เป็นไงน้ำพริก
ไม่มีน้ำซดด้วยไม่มีต้มยำทำแกงเลย ไม่น่าเอาปีกไก่มาขวางเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
ขวางโลกอ่ะ
เขาเรียกว่ากขคงอ
<laughs>
<laughs> ไม่ค่อยมีใครกินเลย
ผมเจอตอน ใหญ่ไง
ลืมไปว่านนท์มันชอบน้ำพริกด้วยแล้วก็ชอบเหมือนผมอ่ะ
ฮะ
ผมกินอะไรได้กินหมด
แต่น้ำพริกนี่ก็โหของชอบผมเหมือนกันนะ
เหรอ เดี๋ยววันหน้าก็น้ำพริกทุกวันเลย
<laughs> อยู่บ้านก็น้ำพริกบ่อยอยู่
เนาะ
ผมชอบกินน้ำพริกแมงดา
อืม
กับน้ำพริกน้ำปู
อืม
สองอย่างนี้ต้องแบบต้องมีอ่ะ
หมดคุณผู้ชมข้าว ถนอมสุดละ
ขนาดจำน้อยๆหน่อยมั้ย
พี่ ช่วงนี้ผมจะลดการกินเยอะนิดนึง เฮ้ยกินให้น้อยลง
ทำไม
เพราะว่า ต้นเดือนหน้ามีนาจะต้องไป งานแต่งน้องชาย
อ๋อ
หน้าให้หน้ามันเล็กหน่อยไม่งั้น อุดปูดไปมันก็ไม่ไหว
ผมไปเจอคนเยอะ
เดี๋ยวคนเยอะ
คือจะต้องหลอกกว่าเจ้าบ่าวว่างั้น
เอาแน่นอนสิครับ
โอเค
เนาะ
ไม่มีอะไรก็ไม่ได้เถียงนะก็พูดถูกอ่ะ
นั่นนนท์เมื่อไหร่จะแต่ง
หืม
นนท์
ผมมา เอา
เฮ้ยตกไปแล้ว
ไว้มีบ้านมีรถ ก่อนค่อยแต่ง ข้าวหมดคุณผู้ชม ข้าวหมดแล้ว โอ้หมดเร็วจังเลยวันเนี้ย ลองจับ
เหมือนแป๊บเดียวเนาะหมดเลยครับ พี่ว่ามันหนักใบตองว่ะ พี่ว่ามันหนักใบตองด้วยแหละไม่ได้น้อยไง
หนักใบตอง ถ้าปกติครึ่งโลนะ เราใส่แอบข้าวแอบน้อยอ่ะ2 แอบ
จุ่มนะ
ถ้าชุ่ม แล้วก็บางทีเหลือด้วยนิดนึง
แต่วันนี้ไม่ซุ่มนะอยู่ก้นนู่น เพราะเขาชั่งพร้อมให้ ใบตองอ่ะเอาใบตองวางปุ๊บกับควักเข้าใส่อ่ะ มันเลยหนักใบตองด้วย แต่มันหอมใบตองนะ
แล้วก็ผมว่ากินอร่อยกว่าใส่ถุงเลย
เหรอ
มันไม่มีน้ำ ใบตองนี่คือแบบว่าแห้งอยู่ ใส่ถุงน้ำเยอะมาก
เดี๋ยวจับเล่นแล้วเด้อ
ข้าวหมดอ่ะ
เข้ามาแล้ว คำใหญ่เลยคุณผู้ชม
สุดยอดเลย
นุ่มละมุน มัน
แซ่บ
ไม่น่าเอาปีกไก่มาเลย
ทำไม
มาเป็นกอของของน้อย
ขวางหน้าขวางตา
ขวางกัน ข้าวหมดละ เดี๋ยวตอนนี้ให้กินใหม่ อิ่มพอดีอะ ตอนนี้เที่ยงกินเยอะก็ง่วงนอนคุณผู้ชมอิ่มเกินอ่ะ
ข้าวเหนียวด้วยอ่ะ
ท้องตึงปุ๊บง่วงนอนเลย เดี๋ยวขี้เกียจตื่นขึ้นมาทำงานทำการ <laughs> นอนยาวถึงนู่นเย็นนู่นอ่ะ นอนยาวถึงเย็นเดี๋ยวก็แม่ด่า
แม่ด่าอยู่เหรอ
ด่าดิ
อายุเท่านี้แม่ยังด่าอยู่เหรอ
ก็22อ่ะแม่ยังด่าอยู่
22โอเค งั้นผมก็สืบขวบไปแล้ว
โอ้โหทำไมวะ โอ้โหทำไม
เปล่าเหนือ
ไอ้นมมันชอบบูลลี่ผม ตั้งแก่
ยังไม่พูดเลยนะ
ไปละงั้นอ่ะ วันนี้ก็ไว้เพียงนี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ข้าวเหนียวหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราค่อยกินกันใหม่นะครับผมตอนเย็นอีกมื้อหนึ่งนะครับผมวันนี้หมกอ่องออหมูแล้วก็ น้ำพริกอ่องอร่อยมากนะครับผม
แซ่บมากอ่ะ
ข้าวเหนียวหมดตอนไหนนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
นะครับ